สวัสดีครับคุณลุงวิสาท
เออสวัสดีชิกกี้ว่ายังไง
อ่าน้ำยาแยกเงาพันร่างที่ผมขอให้ทำไว้นะครับได้หรือยังอ่ะ
อ๋อฉันทำเสร็จพอดีเลยนะอ๋อมันอยู่ข้างๆฉันนี่ไง
โอ้ขอบคุณมากครับผมคุณลุงวิสาทงั้นผมขอเอาไปเลยนะครับ
หยิบเอาเลยชิกกี้
ฮ่าฮ่าขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ทำให้
เออไม่เป็นไรหรอกชิกกี้ว่าแต่เธอจะเอาไปทำอะไรเหรอ
เอาไปเล่นนิดหน่อยนะครับไม่มีอะไรมาก
เออยังไงก็ระวังด้วยละกันเนาะ
เอาละงั้นเริ่มใช้เลยละกันนี่แน่เอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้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 นี่สรรพคุณของยานี่ก็คือเมื่อเราโยนทิ้งไว้สักพักหนึ่งจะมีร่างโคลนออกมา โอ้ออกมาแล้วร่างโคลนของฉัน หล่อเหลาเอาการเหมือนตัวจริงเลยนะเนี่ยเอาละต่อไปก็โยนทิ้งไว้เยอะๆให้ทั่วเมืองเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอเคเท่านี้ก็น่าจะเยอะพอแล้วโอ๊ยอย่าเบียดสิอย่าเบียดหลบหน่อยหลบหน่อยมองไม่เห็นกล้องหลบหน่อยเอาละ ที่ฉันจะทำก็คือไปแกล้ง เอ็น เจ กัน ฮึบอ่าฉันมาถึงบ้าน เอ็น เจ แล้วและฉันก็ได้ set up ตัวโคลนของฉันไว้ยืนหน้าบ้านไว้หกตัวแบบนี้ เวลา เอ็น เจ เปิดออกมาก็จะตกใจทำไมมีฉันตั้งหกคนนะเอาละเคาะประตูบ้านก่อน เอ็น เจ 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 โอเคเคาะไปขนาดนี้เนี่ยจะตื่นแล้วฉันต้องรีบไปซ่อนก่อนเอาละซ่อนตรงนี้แล้วกันในป่าตรงนี้แหละ แล้วก็เปิดกล้องวงจรปิดดู ไหนดูซิตื่นหรือยัง
โอ้ยใครมาเคาะประตูแต่เช้าเนี่ยชิกกี้เหรอฮะ เดี๋ยวนะเจชิกกี้ โอ้ยทำไมทำไมชิกกี้เต็มไปหมดเลยอะ ชิกกี้นั่นก็ชิกกี้คนนี้ก็ชิกกี้ เฮ้ย เฮ้ยชิกกี้ เฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยผีหลอกตอนกลางวันอะไม่อยู่แล้วผีหลอกอะ
<laughs> เธอติดกับเข้าเต็มเปา
โอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยท่องนะโมตัสสะจังหวะนี้ก็ไม่อยู่แล้วผีเต็มบ้านเลยกลางวันแสกๆช่วยด้วยอ่ะ คุณลุงเฮ้ยไปกินงอนหิวงำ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 เฮ้ยเดี๋ยวนะผีชิกกี้อีกแล้วอ่ะ
<laughs> ผีอย่างนั้นเหรอ
ทำไม ทำไมถึงเต็มไปหมดเลยชิกกี้ ชิกกี้นั่นนายหรือเปล่าอ่ะชิกกี้ เฮ้ย แย่แล้วคนไหนคือชิกกี้ล่ะเนี่ย โอ้ยนั่นไงชิกกี้ โอ้ย ไม่ใช่แฮะ แล้วแล้วคนไหนคือชิกกี้อะ ชิกกี้ โอ้ยนั่นไงฉันรู้นะว่านายอะชิกกี้ ชิกกี้ ชิกกี้ ไอ้ ไม่ใช่ทำยังไงดีชิกกี้ ชิกกี้อยู่บ้านหรือเปล่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วนายมีฝาแฝดเต็มหมู่บ้านเลยชิกกี้ ฉันเข้าไปแล้วนะ อยู่นี่เองชิกกี้ฉันมีเรื่อง ชิกกี้ ชิกกี้เดี๋ยวฟังฉันก่อนสิ เฮ้ยเราจะไปไหนนะ
ฮึบ
โอ้โหน้ำตาจะไหล โอ้ยเต็มไปหมดเลย ไม่เอาแล้วกลัวนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยทำไมถึงมีชิกกี้เต็มไปหมดเลยฮะ
สวัสดี เอ็น เจ เอ็น เจ สวัสดี เอ็น เจ
สวัสดีเอ็นเจ
อรุณสวัสดิ์เอ็นเจสวัสดีเอ็นเจ
โอ้ยอย่ามาคุยกับฉันนะเฮ้ย ฉันอยากคุยกับชิกกี้ตัวจริง
ฉันนี่แหละชิกกี้ ฉันไงชิกกี้
ฉันไงชิกกี้ฉันไงชิกกี้
โอ้ ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
หวัดดี เอ็นเจ
นี่มันบ้าชัดๆ
สวัสดีเอ็นเจ
ฉันนี่แหละชิกกี้หวัดดี
เลยอะ
เอ็น เจ
ว้ายสติแตกแล้วว้ายชิกกี้
เอ้าแย่แล้ว เอ็น เจ สติแตกแล้วไปไหนแล้วล่ะ
เอ้ยไม่อยู่แล้ว
ไปไหนแล้ว
น่ากลัวจังเลยอะไม่อยู่
อ๋อเอ็นเจ เอ็นเจเอ็น เจเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
นี่ฉันเอง นี่ฉันเอง นี่ฉันตัวจริง
ฮะ นายตัวจริงแน่นะ
ใช่แล้ว ฉันนี่แหละชิกกี้ตัวจริง
อืมฉันไม่เชื่อหรอกเห็นไหมชิกกี้เต็มไปหมดเลย
เจ้าพวกนั้นมันคือร่างโคลนของฉันต่างหากล่ะ
หมายความว่าอย่างไงอะ
ฉันใช้เจ้านี่ยังไงล่ะ เป็นน้ำยาร่างโคลนที่ฉันขอให้คุณลุงวิสาททำให้เนี่ย
ฮะ นี่นายแกล้งฉันอย่างนั้นเหรอชิกกี้
เขาเรียกว่าทดสอบต่างหากล่ะ
โมโหหิวเลย
เอาน่า จริงๆฉันกะจะเอามาเล่นเกมกับเธอนี่แหละ เอ็นเจ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ไอ้เจ้าน้ำยาเนี่ย แค่ปาขวดนี้ลงพื้น มันก็สร้างร่างโคลนขึ้นมาได้แล้วน่ะ เอ็น เจ
ว้าวเจ๋งเลยนะโอ๊ย
อะ
ชิกกี้นี่นายโอ้โหให้ตายเถอะ
ใจเย็น เอ็น เจ นั่นมันแค่ร่างโคลนน่ะ
อืม แบบนี้นี่เองฉันตกใจหมดเลยเปิดประตูมามีแต่ชิกกี้เต็มบ้านมีหมดเลยอะ
โทษที ฉันแค่ทดสอบน้ำยาน่ะ
เฮ้ยนายเนี่ยนะ
เอาน่า เอาน่า เรามาเล่นเกมกันดีกว่า เอ็น เจ
อืม
เกมนี้มีชื่อว่า แยกเงา พันร่าง <laughs> เป็นไง
แยกเงาพันล่างงั้นเหรอ
ฉันได้ปล่อยตัวโคลนพวกนี้ไว้ทั่วหมู่บ้านแล้วพวกมันก็แค่จะเดินวนไปวนมาชนนู่นชนนี่ไปเรื่อย
หืม
เธอก็แค่ต้องหาตัวจริงฉันให้เจอ
อืม
แล้วจะมีโอกาสทายแค่สามครั้งเท่านั้น
โอ้ยโหดเกิน
ฉันจะไม่ไปซ่อน สิ่งที่ฉันจะทำก็คือเดินปะปนกับตัวพวกนี้ก็พอแล้ว
โอ้ยเอาจริงดิใครจะทำได้เนี่ย
เอาหน่อยน่า เอ็น เจ
โอ้
ฉันว่าอย่างเธอทำได้อยู่แล้ว
ย
อีกอย่างนะ เกมนี้มีรางวัลด้วย
รางวัลเหรอว้าวอุ้ยเฮ้ยอุ้ยอยากได้จังเลยอืมอยากกินแครอททองคำ
แครอททอง ยังกินไม่ได้นะ อันนี้เป็นรางวัลสำหรับผู้ชนะ เธอจำเป็นจะต้องชนะฉันให้ได้ก่อน
กินแก้ขัดไปก่อนแล้วกัน
งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหม
โอเค
ก่อนอื่นเธอต้องไปปิดตาก่อนนะ เอ็น เจ
รับทราบ
ตรงนู้นเลย หันเข้ากำแพงไปเลย
ได้เลย
ห้ามแอบดูล่ะเอ็น
หนึ่ง
เจ
สอง สาม สี่
โอเค ตามกฎแล้วฉันไม่สามารถซ่อนได้ ฉันอยากจะขึ้นไปปะปนกับเจ้าพวกตัวบนหลังคา
แปด
แต่ว่าฉันจะผ่านเอ็น
เก้า
เจ ไปได้ยังไงล่ะ
สิบ สิบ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 เท่าไหร่นะ
เอาเลย
โอ้ยพร้อมแล้วเหรอโอเค อืมอยู่ไหนนะ
เดินเนียนไปก่อนละกัน
โอ้ยเยอะซะด้วยสิอืม ทางนี้เหรอโอ้ยเริ่มจากตัวนั้นก่อนละกัน อันน่าเดินหนีแบบนี้ฉันว่าใช่แน่ชิกกี้ฉันรู้นะว่าเป็นนายอ่ะ ชิกกี้ ชิกชิก ไม่ไม่ใช่เหรอ
ผิดตัวแล้ว เอ็น เจ
เฮ้ย
เธอเสียหนึ่งแต้ม
อะไรกันเนี่ยยังไม่ทันถึงสองวินาทีฉันก็โดนซะแล้วอ่ะ
เหลือโอกาสอีกแค่สองครั้งเท่านั้น
เฮ้ย งั้นต่อไป
เฮ้ยแย่แล้ว
ฉันว่าต้องอยู่ในบ้านแน่เลยอ่าฉันรู้นะ
รอดมาได้ยังไงเนี่ยเกือบไปแล้ว
อืม ใช่หรือเปล่าเฮ้ย ชิกกี้
จังหวะนี้แหละแอบเข้าบ้านก่อนแล้ว
อืมไม่ใช่แฮะฉันยังไม่เดาแล้วกันนะ
วิ่งแล้วจังหวะนี้
ฉันจะขึ้นไปดูข้างบนบ้าน ฉันว่าจะต้องอยู่ในนั้นแน่เลย อึ๊บอึ๊บชิกกี้
เฮ้ยมาแล้ว
นายหนีฉันไม่พ้นหรอก
แน่ใจเหรอ
โอ้โหย
อือหือ เอ็น เจ
ไม่เยอะไปหน่อยเหรอ อืมชิคชิกกี้อ่านั่นไงฉันเจอแล้วแหมแอบตรงนี้นี่เองชิกกี้
โอ้เธอคิดว่าฉันเป็นตัวนั้นอย่างนั้นเหรอ
ชิกกี้ นี่นาย
เอาล่ะ เอ็น เจ เธอจะเดาว่าตัวนั้นคือฉันใช่ไหม
ใช่
เสียใจด้วยนั่นไม่ใช่ฉัน
ฮะ
อือหือ
โอ้ย
เธอทายผิดรอบที่สองแล้ว
มันยากจังเลยอ่ะฉันเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วอ่ะ
งั้นฉันจะใบ้ให้นะ
อืม
ฉันอยู่บนหลังคา
อ๋อนายอยู่บนหลังคานี่เหรอ
ใช่แล้วแหละ เอ็น เจ
โอ้โหยแต่ว่ามันก็เยอะอยู่ดีอะชิเก้
ฉันกำลังเดินเนียนๆให้ดูเหมือนตัวโคลนพวกนี้อยู่น่ะ
อื ม เฮ้ย นายช่วยทำอะไรแปลกๆหน่อยได้ไหมอะ
ไม่ได้หรอก เอ็น เจ ฉันว่าฉันใบ้เยอะเกินไปแล้วนะอีกนิดเดียวเธอก็ทายถูกแล้ว
เฮ้ยแย่ชะมัดเลยอะ
ทายมาเลย เอ็นเจ
อ่ะเดี๋ยวนะอ่ะ <laughs> ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้วฉันรู้แล้วต้องทำยังไงนายถึงจะเผยตัวตนออกมา
ดูเธอมั่นใจจังเลยนะ
<laughs> ดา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 อุ๊ปส์
เอ๊ะ
แย่จังเลย
นี่เธอ
รั้วพังซะแล้ว
อ๋อหลบไปหลบไป
ไอ้
นี่เอ็นเจจะพังรั้วฉันทำไม
เอา นายตัวจริงนี่นะชิกกี้ฉันเจอแล้ว
อะเอ๊ะเอ๊ะอะ
นายแพ้แล้ว
อะอะไรเหรอเธอพูดเรื่องอะไรน่ะเธอยังทายไม่ถูกเลยนะ
อืม
ฉันไม่รู้
นี่ไงฉันเจอนายฉันตามกลิ่นนายอยู่ นี่
ไม่ไม่
จะหนีไปไหนเฮ้ย
เธอยังไม่เจอฉันเธอยังไม่เจอฉัน
โอ้ยพูดไม่เป็นคำพูดเลยนะ
ไม่ใช่ซะหน่อยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน
โอ้ยฉันเจอนายแล้วมานี่แล้วมานี่
นี่ไม่ใช่ชิกกี้เธอรู้ได้ไงว่าเป็นฉัน
ฉันรู้ได้ยังไงเนี่ยเหรอปะโถเอ้ยง่ายนิดเดียวก็นายเป็นคนรักบ้านสักขนาดนั้นฉันทำอะไรพังสักอย่างนายก็โผล่มาเองละน่ะ
โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไม่มีกฎบอกสักหน่อยว่าห้ามทำแบบนี้นะ
โธ่เอ้ยก็ได้ก็ได้
เจ๋งเลย
เอานี่รางวัลของเธอ
อุ้ย ว้าวน่ากินจังเลยของดีมากเลยนะรู้ไหมเนี่ย
เธอกินทันทีเลยเหรอเอ็น
โอ้
เจ
โอ้ยรสชาติเหมือน เหมือนจะไปเข้าเฝ้าพระเจ้ากรอบนอกนุ่มใน ฉันฉัน
หืม
ลาก่อนชิกกี
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อน เอ็น เจ เอ็น เจ เอ็นเจ
้
เอ็น เจ